เออ บล็อกไอ้ออฟ ต่อไปเจอละหา ไอ้ตัวสูง บล็อกตัว บล็อกเอา บล็อกเอามันแล้วก็ขึ้นขึ้นได้เราเราขึ้นเอาฟาวได้อยู่ ไม่แน่ก็ยืนระยะกลางได้ก็เอาระยะกลางอะเมื่อวานโดนไปเยอะนี่ กูไม่ได้ว่าใครนะ เมื่อวานได้ข่าวว่าขึ้นไปสูงจะตกลงมาไม่ตกลงมาแอ๊กเลยอะ เกือบร้องไห้เลยอะ หมายเป่าไอ้ มีโป้งมีโป้ง มีโป้ง ดูน้องมันบอกครูที่บอกว่าถ้าเข้ารอบลึกๆหรือว่าเนี่ย คือสามารถไปแข่งกับ แกจะชวนมารวมทีมด้วยครับ ก็คือมาซ้อมศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วเขาจะเอาไปแข่งตัวจังหวัด
เออ
ที่แพร่เยาวชน ก็ถือว่าได้ไปแล้วอ่ะดูแล้วอ่ะได้ไปอยู่แล้วถ้ามาซ้อมอะนะถ้ามาซ้อมกับเขาอะได้ไปแน่ ที่บอกแล้ว ก็ขี่มอไซค์มากับแฟนเลยทิว ไอออฟไอต้านี่ก็ลองดูเอาว่ายังไงออฟอยากเล่นต่อปะล่ะออฟชอบปะล่ะชอบก็เอาเยาวชนจังหวัดนะมึง
อยากอยากลอง
แอคเลยนะมึงตัวเยาวชนจังหวัดมึงแอคแอคไว้
ออฟก็มาไก่ต้าดิ
เออ
มามอไซค์สองคนกัน
มานะหน่อยอ่ะมันต้องมานะหน่อยถ้ามึงอยากได้ มันต้องมานะหน่อยอ่ะ ถ้าพี่ว่างพี่พามาได้เติมน้ำมันกันเอาแต่ก็จะแพงเอาเติมน้ำมันรถยนต์นะ สู้เอามอไซค์มาดีกว่า
มาก็มานอนนอนหอพี่เกณฑ์ไง เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เกมมันนอนกับสาวดิครู ผู้ชายครับ
อ๋อเหรอ
กับสาวผู้ชาย
ใช่ป่ะใช่ไหม
อะไรนะ
มีศูนย์อยู่เลยวะห้าศูนย์
โอ้มีผู้ชมตั้งหนึ่งคนละ
อาจารย์บอกว่า แบบถ้ามีสามเขาจะตกทีมเราทีมเราก็คืออาจจะไปรวมกับโรงเรียนหมดแหละ
อ้าว
เหมือนกันนั่นแหละ
ออกไปละหนึ่งออกไปแล้วเมื่อกี้มีผู้รับชมมา
ห้าห้า
หนึ่งร้อยคน
แล้วยิ่งเป็นตัวเยาวชนด้วยเจ๋วเลย ใช่ต้องมีเวลามาซ้อมก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็มานอนอยู่ในเมือง จริงๆหารหารค่าหอกันเช่าไว้สักที่สักที่นึง หอแบบหอที่ว่ามันนอนถูกๆเลยอ่ะพันห้าตกเดือนละคนละห้าร้อยอ่ะเดือนคนละห้าร้อยเงี้ยมันเก็บตังค์ได้อยู่แล้วแล้วมึงก็มาอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ก็กลับ เย็นวันอาทิตย์ก็กลับ
โอ้ยไปนอนห้องเกมนั่นแหละ